สิงห์กับคณะของเขาพร้อมด้วยแฝงมือปืนหน้าใหม่ ได้เปิดฉากการปล้นบ้านคหบดีผู้หนึ่งที่บ้านแหลม ทั้งหมดบุกเข้าไปยังหวานหมูเชื่อว่าจะประสบลาภอย่างมหาศาลแต่การกลับปรากฏว่าสายตาของเจ้าหน้าที่ตำรวจฉลาดกว่ารวดเร็วกว่าได้ส่งข่าวความเคลื่อนไหวของสิงห์กับพวกอย่างละเอียดฉะนั้นเมื่อสิงห์ต้อนสมุนของเขาเข้าสู่จุดหมายที่เขาแน่ใจว่าโชคอันมหาศาลต้องอยู่ในกำมือเขานั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมด้วยอาวุธปืนทันสมัยได้รอต้อนรับเขาอยู่อย่างพลักพร้อมแล้ว การต่อสู้เป็นไปอย่างดุร้ายสิงห์จำเป็นต้องล่าถอยยังไม่เป็นขบวนเพราะเขาไม่ได้วางแผนการไว้แต่แรกเริ่มว่าถ้าเกิดปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะต้องทำอย่างไรหลายคนที่เป็นฝ่ายของสิงห์ต้องดับสูญไปเพราะกระสุนปืนฝ่ายผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แล้วในที่สุดสิงห์เองก็โดนยิงปลุกไปหมดแต่เจ้าหน้าที่ไม่ได้ศพเขาเพราะพวกพ้องเขาได้ชะลอเอาร่างที่เกือบจะปราศจากวิญญาณหลบหนีไปได้ คนของสิงห์มาบอกกำนันพลอย เขาบุกเข้าไปทางด้านหลังพร้อมด้วยไอ้แฝงคนใหม่ของเรากับคนเขาเองสองคนแต่ด้านนั้นบังเอิญมีเจ้าหน้าที่จำนวนมากกระสุนที่ยิงกลาดเข้ามาเหมือนห่าฝนสิงห์เลยโดนเข้าไปหลายนัดครับ แล้วไอ้แฝงกำนันพลอยถามยังเร่าร้อนแฝงเป็นคนเตือนสิงห์ว่าอย่าเข้าไปดีกว่าฤกษ์เสียหมดแล้วแต่สิงห์บ้าเลือดเกินไปตอนนั้นแฝงยิงสู้เจ้าหน้าที่ยังบ้าบินต่อเมื่อสิงห์ทำท่าว่าจะไปไม่รอดแฝงเลยประคองถอยแล้วยิงสกัดเจ้าหน้าที่กระทั่งกระสุนหมดเราเอาสิงห์มาถึงทางรถก็พยายามข้ามทางนั้นมาเพื่อตัดเข้าป่าแต่สิงห์ล่อแร่แล้วครับเราเอาเขาไปไม่ได้ใครๆก็พูดอย่างนั้นมีแฝงคนเดียวที่พยายามจะเอาไปเราหามเขาไปประเดี๋ยวเดียวสิงห์ก็ตายแต่ก่อนตายเขาสั่งให้แฝงควบคุมลูกน้องให้ดีเขายังห่วงพวกเราอยู่มากอีกวันสองวันแฝงคงมาหากำนันหรอกครับเวลานี้เขาก็แย่เหมือนกันมันโดนปืนบ้างหรือเปล่า สมุนสิงห์รายงานต่อเปล่าแฝงฉลาดกว่าสิงห์มากที่ว่าฉลาดเพราะว่าแฝงไม่ใช่คนบ้าเลือดแต่สิงห์บ้าเลือดเหลือเกินเขาไม่คิดว่าตำรวจเหนือกว่ามีที่กำบังดีกว่าและแม่นปืนกว่าเพราะตำรวจต้องคัดเอามือชั้นดีมาทั้งนั้นโธ่ไอ้สิงห์กำนันพลอยคลางเหมือนดวงใจแกกำลังจะหลุดจากร่างสมุนคนนั้นรายงานต่อไปว่าจำนวนที่เข้าปล้นครั้งนี้มีคนทั้งสิ้นสิบเอ็ดคนด้วยกันแต่ตายเสียเจ็ดคนเหลือเพียงสี่คนรวมทั้งแฝงและเกลี้ยงเกลี้ยงไม่ตายเพราะเกลี้ยงเป็นคนขาดแม้จะมีปืนอยู่ในมือแต่เกลี้ยงก็เป็นคนแรกที่วิ่งหนีเมื่อได้ยินตำรวจประกาศกองว่าเจ้าหน้าที่ล้อมไว้หมดแล้ว เอาอะไรกับไอ้เกลี้ยงที่ถูกไม่ควรเอามันไปด้วยซ้ำไอ้นี่มันขี้ยา แฝงเกือบยิงไอ้เกลี้ยงทิ้งแล้วเพราะความขาดของมันเขาอยากรู้ว่าเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นอย่างนี้กำนันจะให้เขาทำอย่างไรตัวเขาไม่อยากอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้วอยากหลบไปประจวบครับ กำนันพลอยนิ่งเงียบคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วตัดบทเมื่อเห็นว่าความวอดวายครั้งนี้เกิดขึ้นจากความบ้าบิ่นของเจ้าหลานชายซึ่งตนห่วงใยว่าจะวิบัติเพราะสันดานตัวเองเข้าวันหนึ่งและความก็เป็นจริงแล้วจนซักถามใครดีไปกว่าเจ้าแฝงซึ่งถูกจัดอันดับเป็นมือรองจากเจ้าสิงห์ เอ็งไปตามเจ้าแฝงมาให้ข้าหน่อยส่วนเรื่องจะไปอยู่ไหนนั้นข้าไม่ขัดใจใครทั้งนั้นบอกให้มันมาให้ได้ก็แล้วกัน สมุนลากลับไปกำนันพลอยซึ่งเริ่มสำนึกถึงภัยว่าใกล้ตัวแล้วจึงปรารภดังๆนี่มันเรื่องอะไรกันวะร้อยวันพันปีอยู่มาได้จะมาวิบัติเสียครั้งนี้เหรอ ลูกสาวและนายนิวัฒน์ก็รู้ว่าทุกข์ของกำนันพลอยมากกว่าทุกข์ของใครนับตั้งแต่วินาทีแรกที่ได้ทราบข่าวว่าเจ้าสิงห์หลานชายกลายเป็นผีไปเสียแล้วผิวหน้าของกำนันเสือร้ายก็เหมือนถูกอาบด้วยสีเขียวคล้ำซึ่งไม่มีวันที่จะคลายลงได้ดวงตาที่เคยกล้าวกระด้างอย่างคนจริงจังกับชีวิตเต็มไปด้วยการต่อสู้มีแต่มนหมองแห้งแล้งส่วนเรียมทำปากขมุบขมิบเหมือนอยากพูดอะไรออกมาซึ่งก็รู้ดีว่าถ้าพูดอะไรออกมาถ้อยคำของหล่อนก็ไม่แตกต่างอะไรกับการสาดน้ำมันลงบนกองเพลิงอย่างดีที่สุด หล่อนเหลือบสายตาอันคมวาวไปด้วยอำนาจมองนิวัฒน์เหมือนคาดคั้นให้เขาพูดอะไรออกมาบ้าง ความวิบัติมันไม่ได้เกิดจากอะไรอื่นอย่าเพิ่งคิดว่ามันจะมาถึงตัวเรากำนันทำใจให้ดีซะก่อนอะไรที่เสียไปแล้วมันเสียไปเพียงเท่านั้น ถ้าจะเสียกันอีกคราวนี้คงเป็นชีวิตผมกับลูก นิวัฒน์หันมาทางลูกสาวกำนันริมฝีปากบางของหล่อนเม้มเข้าหากันหน้าเฉยเมยเหมือนรูปปั้นด้วยหินดวงตาอันดำวาวเท่านั้นที่บอกชัดว่าหล่อนเต็มไปด้วยความรู้สึกรุนแรงเว้นเสียแต่ว่าไม่พูดอะไรออกมาและไม่มีใครจะเข้าใจได้ว่าหล่อนคิดถึงอะไรและอย่างไร คิดมากไปเขาพูดเสียงทุ้มๆยังปลอบโยน ฉันถือว่าสิงห์ตายเพราะความห้าวหาญและบ้าบิ่นและเรายังไม่รู้อะไรละเอียดนักเป็นการดีแล้วให้แฝงมาพบเราเสียก่อนบางทีเราจะรู้อะไรมากกว่าละเอียดกว่าเท่าที่เรารู้มาแล้วถึงยังไงยังไงฉันก็อดสังหรณ์ใจไม่ได้ว่าเกลือของเราจะเป็นหนอนผมก็คิดอย่างนั้นกรามกำนันกระทบกันจนมีเสียงตาที่หลีและหม่นก็กลับลุกวาว มันต้องมีอะไรสักอย่างตำรวจถึงได้ไปรออยู่แล้วแล้วยิงกันอย่างว่าเล่น เป็นครั้งแรกที่เรียมเอ่ยขึ้นด้วยเสียงเรียบๆอำพรางความรู้สึกทั้งหมดไว้อย่างแนบเนียน เราจะวินิจฉัยอะไรลงไปไม่ได้จนกว่าจะพบแฝงคนคนนั้นจะบอกเราได้อย่างละเอียด หรือว่าไอ้แฝงเอาเสียเองกำนันแผดเสียงออกมายังลืมตัวเพราะระแวงไปหมดทุกคนใครจะรู้ แต่ฉันยังไม่นึกถึงปานนั้นนิวัฒน์ขานลักษณะคนคนนั้นไม่มีอะไรสักนิดเดียวว่าจะเข้าไปอยู่ในโลกนี้ได้โดยทำอะไรที่ถูกต้องตามกฎหมายแต่นั่นแหละอะไรอะไรทุกอย่างจะให้ดีต้องพบตัวเขาเสียก่อน เช้ามืดวันรุ่งขึ้นเรียงแอบเข้ามาทางหลังบ้านเจ้าขี้ยาพบเรียมเป็นคนแรกเขาเข้ามานั่งยองๆยกมือไหว้หน้าตาบอกชัดว่าไม่ได้หลับได้นอนเขาบอกหล่อนว่ามาแอบด้อมมองตั้งแต่ก่อนสว่าง ฉันมารอพบแม่เรียมเจ้าเกลี้ยงว่าขณะนั่งอยู่ท่าเดิมมือยังประสานกันแค่อกหล่อนมองอย่างครึ่งสังเวชครึ่งชังแต่เมื่อนึกถึงว่าชายคนนี้จะเป็นอย่างไรก็ตามแท้จริงก็คือไอ้ขี้ยาที่เกือบจะกลายเป็นคนขอทานคนหนึ่งที่ไม่มีความหมายอะไร แกมาที่นี่ทำไม ฉันกลับไปที่นั่นไม่ได้เสียแล้วเกี้ยงหมายถึงที่พักของเขาตำรวจคอยลากคอแกอยู่หรือไงหรือผีจะหักคอแกเปล่าทั้งนั้นแล้วทำไมแกทะเลนมาที่นี่ เกลี้ยงถอนใจเฮือก ยิ่งกว่าผีแฝงจะสังหารฉันเสียให้ได้เอานั่นเป็นเรื่องของแกกับเขาไหนว่าเป็นเพื่อนเกลอกันไม่ใช่เหรอรักกันมากแล้วทำไมมาคิดสังหารกันเล่าเขาว่าเขาว่าฉัน หมามันก็ต้องว่าหากมันด่ามันว่าเองได้เสียงเรียมขึ้นจมูกยังฉุนเฉียว หมามันด่าเองได้ว่าเองขี้ขลาดเสียยิ่งกว่าไอ้หมาขี้เรื้อน งั้นไอ้แฝงมาฟ้องแม่เรียมพ่อของแกคนนั้นแค่ยังไม่เห็นหน้ามันถ้าเองเป็นคนกล้าทำไมเองไม่ไปพบแฝงมัน ถึงยังไงฉันก็ต้องพบมันแต่ไม่ใช่เวลานี้จะมีประโยชน์อะไรที่เราจะฆ่ากันเองโดยที่ไม่มีใครผิดนอกจากเข้าใจผิดปืนของฉันที่สิงให้เป็นคู่มือมันเป็นบราวนิ่งกระสุนก็เก่าขึ้นลำพอจะยิงกับเขามันลั่นแชะกระสุนด้านกระชากสลักมันก็ไม่ออกเข้าไปนอนนิ่งอยู่ในลำกล้องตำรวจก็ยิงกันให้เขียวคว้าไปหมดแต่ก็นั่นแหละฉันก็ถือว่าฉันไม่ผิดไม่มีใครผิดสิงคนเดียวที่เอาแต่ใจบ้าเลือดและเชื่อมือเขาประกาศตั้งแต่เย็นแล้วว่าเขาจะเป็นไอเสือที่ยิ่งใหญ่กว่าไอเสือทั้งหมดแล้วเขาก็ไม่พอใจที่ไอแฝงเตือนสติยิ่งกว่านั้นตอนเย็นเขายังเมาเสียจนเกือบไม่เป็นผู้เป็นคนแฝงมันบ่นกับฉันบ่นกับพวกเราว่าหากหัวหน้าเราคือสิงเป็นอย่างนี้เขาเองก็อยู่ไปไม่ตลอดแน่เพราะนอกจากจะเอาตัวไม่รอดแล้วจะพาลูกน้องไปตายเสียเปล่าๆแฝงกินเหล้าหรือเปล่า เขากินอย่างหนักสองหรือสามครั้งแล้วก็ไม่กินอีกเลยก่อนเข้าบุกเขาบอกว่าเขาจะแยกจากสิงไปไม่ได้เพราะเป็นห่วงและสิงก็อยากจะเบ่งให้แฝงรู้ว่าเขาต้องเหนือกว่ากันสิงไม่ชอบที่แฝงพูดอะไรตรงๆไม่ชอบที่แฝงบอกว่าแฝงไปอยู่กับสิงเพราะกำนันสั่งให้ไปสิงบอกแฝงว่าถ้ำของเขาใครจะมาเป็นเสือไม่ได้นอกจากเป็นหมา สันดานปลาหมอมันต้องตายเพราะปากแล้วทีนี้แกสงสัยหรือเปล่าใครในหมู่เราเป็นไส้ศึกให้ตำรวจสงสัยกันแต่ต้นแล้วแต่คนที่สงสัยก็ถูกปืนตำรวจยิงโคโล่เป็นผีเฝ้าต้นตาลไปแล้วใครไอ้ปานคนหาดเจ้านั่นแหละข้าไม่รู้จักแล้วเอ็งมาที่นี่ทำไมเสียงเรียมเข้มขึ้นมาใหม่อีกครั้งฉันอดข้าวตั้งแต่เมื่อคืนเงินทองก็ไม่มีมีแต่ไอ้ปืนสับปะรังเคที่สิงให้ฉันกระบอกเดียวก็ไม่กล้าเอาไปหมุนประเดี๋ยวจะเข้าตาร้ายหนักยิ่งขึ้นเอาปืนมาดู เรียงส่งปืนที่เหน็บพุงไว้มิดชิดให้เรียมรับมาดูก่อนที่หล่อนจะกระดกปากกระบอกเกี้ยงร้องระวังหน่อยไอ้ลูกปืนจันไรนั่นยังค้างในลำกล้องฉันเพียรแงะมันเท่าไหร่ก็ไม่ออกประเดี๋ยวเปี้ยงป้างออกมาฉันจะพอชิบหายหนักเข้าอีก จริงอย่างเกลี้ยงว่าปืนสั้นกระบอกนั้นเก่าแก่ยังไม่น่าจะเป็นปืนประจำมือสำหรับเสี่ยงต่อการอยู่และตายหล่อนดึงแมกกาซีนออกมาแล้วเลื่อนกระสุนหนึ่งนัดพอเห็นกระสุนเรียมผู้จัดเจนกับอาวุธทุกชนิดก็โยนปืนให้เขา เอ็งเอาไปแลกข้าวพองเจ๊กได้แล้วเกลี้ยง นี่แหละมันเป็นอย่างนี้แล้วจะให้ฉันไปยิงกับหมาที่ไหนหมดทางเข้าก็ต้องหลวงพ่อโกยเป็นที่พึ่งไล่เกลี้ยงก็เป็นไอ้เกลี้ยงขี้ขาดตามเคยแต่ปืนระยำหมาไม่มีใครพูดถึงมันเลยดีเหมือนกันเอาปืนกระบอกนี้มาไว้ให้ฉันแล้วแกไปที่โรงครัวไปขอข้าวเขากินบอกทิดแย้มว่าค่ายฝิ่นแกสองหลอดนอนถุนที่โรงครัวนั่นแหละอย่าเพิ่งเสือกออกมาให้พ่อเห็นก่อนที่ฉันจะพูดอะไรให้เป็นที่เข้าใจซะก่อน ขอเงินติดตัวฉันสักสิบบาทสิบห้าบาทเถอะแม่เลียมอย่าเอ็นดูอย่างคนเลยเอ็นดูอย่างหมาก็ได้แต่ขอให้ได้เงินละกันไปหาอะไรกินก่อนแล้วอย่าเพิ่งไปไหนเพราะเดี๋ยวจะให้เด็กเอาเงินไปให้ หล่อนกลับขึ้นข้างบนกำนันพลอยตื่นแล้วล้างหน้าเสร็จก็นั่งโจ้เหล้าอยู่คนเดียวเงียบๆที่ชานเรือนนิวัฒน์ยังไม่ลืมตาตามเคยหล่อนถือปืนสับปะรังเคกระบอกนั้นตรงไปหาพ่อ เอาปืนไปไหนนั่นปืนอะไร ลูกสาววางปืนบนเสื่อตรงหน้าบิดาปืนไอ้เกลี้ยงหล่อนพูดสั้นๆไอ้เกลี้ยงไอ้เกลี้ยงมาเมื่อไหร่สั่งให้คนจับเอาไปมัดไว้ที่เสาเรือนข้าจะเฆี่ยนให้มันตายคามือแล้วนี่ปืนมาจากไหน หล่อนตอบไม่ตรงคำถาม ปืนกระบอกนี้ทำให้เกลี้ยงต้องวิ่งหนีเหมือนมดหนีน้ำพ่อดูนี่เป็นปืนที่สิงให้เกลี้ยงได้เกลี้ยงไปร่วมมือปล้นกระสุนนัดแรกยังยิงไม่ออกเลยขึ้นลำแล้วกระแทกเข้าไปลูกกระสุนบวมเข้าไปอัดลำกล้องแน่นกระชากแต่มันไม่ออกอีกลูกหนึ่งเลยขัดคาอยู่อย่างนั้นนี่มันทำของมันยังไงพ่ออย่าไปทำอะไรมันเลยมันก็หนีเจ้าแฝงมาทำไมต้องหนีใครๆว่ามันหัวหดแต่ความจริงเราไม่ควรปรักปรำมันถึงเพียงนั้นที่ไม่อยากปรักปรำเพราะมันมีหลักฐานคือนี่ปืนกลายเป็นไม้จิ้มฟันไปแล้วพ่อมันทำอย่างอื่นไม่ได้นอกจากหนีพบกันแล้วเหรอพบมันแล้วเลยต้องเวทนามันเพราะเรื่องมันเป็นอย่างนี้ แล้วเหลี่ยมก็เล่าให้ฟังว่าแฝงกับพวกสงสัยคนหาเจ้าคนหนึ่งชื่อปานว่าจะเป็นสายตำรวจแต่ก็ถูกยิงตายไปแล้วและที่เกลี้ยงหนีแฝงมาเพราะแฝงกล่าวหาว่าเกลี้ยงขี้ขลาดเจอเมื่อไหร่เป็นโดนยิงทิ้งเมื่อนั้น ครั้นอาทิตย์ตกดินไปพักใหญ่ราตรีโรยสีดำลงทั่วแผ่นฟ้าอากาศเริ่มวิปริตสายฟ้าเต้นเป็นสายพาดไปมาที่ขอบฟ้าไกล นานๆมีเสียงครางกระหึ่มทีแผ่นดินสะเทือนเบาๆเหมือนจะบอกว่าอีกไม่ช้าฝนจะถล่มแผ่นดินไม่ที่ใดก็ที่หนึ่งให้เจิ่งเป็นหนองน้ำใหญ่ ลมพัดแรงขึ้นเป็นลำดับจนเกือบเป็นพายุแต่ฝนก็ยังไม่ตก แฝงเข้ามาเงียบๆตัวคนเดียวหนวดเคราที่ขึ้นมาช่วยขับใบหน้าอันซีดขาวของเขาให้ทวีความดุร้ายยิ่งขึ้นความเข้มข้นและแห้งแล้งของดวงตาทำให้เขาไม่ผิดอะไรกับเสือร้ายต้องบาดเจ็บซึ่งใกล้จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างบ้าเลือด นิวัฒน์กับพวกพ้องที่ใกล้ชิดของเขานั่งอยู่ที่ระเบียงอันเป็นที่สำราญของกำนันพลอยพร้อมด้วยลูกสาวเบื้องหน้าทุกคนคือเหล้าอย่างดีซึ่งได้มาจากทุนทรัพย์ของนิวัฒน์ผู้มีความกระสับกระส่ายตั้งแต่หัวค่ำเพราะอยากไปบ้านสุภวานใจจะขาดแต่หาทางออกที่แนบเนียนไม่ได้และถูกเรียมคุมตัวแจเขาสลัดผ้าขาวม้าที่พันคอออกมาเคียนเอวยกมือไหว้กำนันก่อนแล้วก็เหลี่ยมซึ่งเขาจ้องหน้าหล่อนนานผิดปกติด้วยสายตาอีกอย่างหนึ่งแม้ว่าหล่อนจะไม่ชอบนักแต่ก็ระทึกใจ ทุกคนไม่พูดเหมือนนัดกันไว้ต่างรอให้เขาพูดก่อนและสายตาทุกคนแม้แต่กำนันพลอยเองก็เต็มไปด้วยความระแวงเขากลับนั่งเงียบไปนานกระทั่งแน่ใจว่าเขาควรเป็นฝ่ายพูดแฝงจึงว่า คนไปบอกว่าท่านกำนันอยากพบฉันแน่นอนอยากรู้ว่าเรื่องมันเป็นยังไงไอ้สิงห์จึงตายแล้วเองรอดถ้าฉันตัดสินใจเหมือนสิงห์ทุกคนคงไม่สงสัยอะไรละมัง ไม่มีใครคิดว่าแฝงจะพูดอย่างนั้นและคนที่พูดอย่างแฝงไม่เคยได้รับการอภัยจากกำนันพลอยเลยประเดี๋ยวพ่อกำนันถลกขากางเกงให้เห็นรอยสักสีดำพรืดเหมือนจะผลเข้าเตะแต่ลูกสาวคว้าแขนพ่อไว้ได้พลางเตือนสติด้วยเสียงห้าวๆเฉียบขาด เอาแต่โมโหโทโสอย่างเดียวพ่อได้อะไรขึ้นมารังแต่จะเสียน้ำใจคน แม่เลียมพูดถูกแต่เท่าที่ฟังมาตั้งแต่ต้นฉันก็เสียน้ำใจอยู่แล้วทุกคนที่นี่คงอยากฟังความจริงและความจริงของฉันก็คือการปราบปรามคนที่ตายไปแล้วแต่หากต้องการเรื่องจริงก็ต้องทนฟังฉันไม่อยากพูดแต่ยินดีจะพูดถ้าทุกคนรักความจริงซึ่งไม่ตาย ขณะที่เขาพูดถึงตอนสำคัญเขาเน้นเสียงกรามของเขาขบกันแน่นจนเป็นรอยนูนเป็นริ้วทั้งสองข้างตาวาววามไม่เปลี่ยนแปลง พูดไปเถอะ นิวัฒน์เอ่ยแทนทุกคนจริงอย่างแกว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย แต่ความตายของสิงห์ไม่ได้เกิดจากความจริงเลยมึงเล่าไปเล่าให้กูเข้าใจอะไรทำให้มึงปรักปรำหลานกูถึงเพียงนั้น กำนันร้องเสียงก้องกระทั่งลูกสาวต้องเอามือตบเข่าสองสามครั้งเพื่อให้สติพอได้ แฝงตอบยังหมดความยำเกรง เรื่องมันเป็นอย่างนี้ ฉันไปถึงวันแรกเอาจดหมายไปให้สิงห์ทำท่าเหมือนไม่ชอบฉันฉันก็บอกหากไม่ชอบใจฉันฉันจะไปอยู่สามร้อยยอดเขาว่าถ้าฉันจะอยู่กับเขาฉันต้องนับถือเขาเป็นลูกพี่ฉันก็ตกลงแต่ติงไว้หน่อยว่าการนับถือกันไม่ใช่ของยากอะไรหากลูกพี่จะใจคอหนักแน่นเชื่อคำทักท้วงเตือนสติกันบ้างเพราะเราอยู่อย่างโจรหากินอย่างโจรภายในเราจะแตกแยกกันไม่ได้เขาก็ว่าเขาอยู่มาได้ด้วยอิทธิพลเขามีไม่อย่างนั้นจะแหกคุกออกมาไม่ได้ฉันก็ไม่ได้ต่อความยาวสาวความยืดเพราะเห็นว่าไม่มีประโยชน์นึกอยู่แต่ว่าเห็นจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ฉันคงจะเปลี่ยนความตั้งใจทำทุกอย่างตามความหวังดีของท่านกำนันไม่ได้เสียแล้วนอกจากหาทางหลบไปสามร้อยยอดฉันสาบานได้ว่าฉันคิดอย่างนั้นแต่สิงห์เป็นคนที่มีอะไรหลายอย่างที่ทำให้คนเกลียดก็ได้รักก็ได้สงสารก็ได้เห็นจะจริงอย่างแกว่าเสร็จแล้วละแฝงลูกสาวกำนันพลอยยอมรับยังลืมตัวเมื่อเวลาเขาเมาเขาก็แหงยังลืมตัวแต่เมื่อเวลาไม่เมาก็พูดกันรู้เรื่องไม่มีพิษสงอะไรฉันจึงเปลี่ยนใจคิดว่าถึงคราวเขาบ้ารั้งไม่ได้ก็ยอมแต่ถ้าเตือนสติเขาได้ก็จะทำจะพยายามรักเขาอย่างน้องชายเพราะถ้าทำใจรักอย่างนั้นได้อะไรหนักนิดเบาหน่อยคงอภัยกันได้ ไอ้นี่พูดเข้าหลัก กำนันร้องเราเลือกขวดเหล้าบรันดีให้เขามองขวดเหล้ายังกระหายแล้วเหลือบตามองเจ้าของขวดเหล้าซึ่งจะเป็นใครอื่นไปไม่ได้นอกจากนิวัฒน์บรรจงสุจริตหนุ่มชาวกรุงพยักหน้าเป็นเชิงอนุญาตจึงได้ดวดเป็นครั้งแรกอย่างหนักคือให้ผ่านลำคอเข้าไปครึ่งแก้วใหญ่ทำให้นักดื่มทั้งหลายตาลอยเพราะความเสียวสยองในพิษอันแรงและร้ายกาจของมันแต่นักดื่มคอทองแดงทำหน้าตาเฉย <coughs> กระแอมหนึ่งครั้งก่อนดึงบุหรี่ออกจากซองยูยี่ขึ้นมาจุดสูบ ว่าไปไอ้แฝงว่าต่อไป เสียงกำนันเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น แล้วเมื่อเร็วๆนี้เองเขาบอกต้องหาเงินทุนสักก้อนเอาไว้สำรองยามเผื่อเหลือเผื่อขาดไม่อยากรบกวนใครต้องปล้นเป็นการฝึกสมุนไปในตัวเขาวางแผนการเรียบร้อยฉันเห็นเขาอารมณ์ดีก็เลยเตือนสติว่าให้นึกดูให้ดีเสียก่อนว่ามันจะได้ผลเพียงใดถ้าได้ผลแปดสิบในร้อยก็ควรคิดแต่หากต่ำกว่านั้นอย่าดีกว่าเพราะเขาเพิ่งแหกคุกมาใหม่ๆตำรวจกำลังไหวตัวและชั้นเชิงตำรวจนั้นมากนักปล่อยข่าวว่าสงสัยหนีไปจังหวัดอื่นให้เราคลายความรอบคอบแต่แท้จริงตำรวจคอยเล่นงานในเขตเรานั่นเองหรือไม่ก็ปล่อยข่าวทุกข่าวให้เราตายใจ สิงห์ก็ไม่เชื่อเขาว่าสายเขาดีแน่ใจวางใจได้แล้วเราก็ไม่ได้ปล้นบ้านเราข้ามไปปล้นอีกอำเภอหนึ่งแต่การปล้นคราวนี้จะทำให้ตำรวจเข้าใจผิดเขาคิดไว้สามชั้นชั้นแรกเขาว่าตำรวจเข้าใจผิดว่าเราอยู่แถบนั้นชั้นสองให้ตำรวจเข้าใจผิดว่าคนอื่นเอาชื่อเขาไปปล้นและชั้นสามให้ตำรวจเข้าใจว่าเขาไม่ได้ปล้นอันเป็นการย้อนให้คิดจากชั้นสองไปชั้นสามตำรวจจะต้องแน่ใจว่าเขาไปทางอื่นไปเขตอื่นเสร็จแล้วฉันยังชมว่าเป็นความคิดของเบ้งตำรวจคงไม่ตามเราไปถึงสามชั้นชั้นสองตื้นๆนั่นแหละที่ตำรวจจะเข้าใจแต่เมื่อจะเอาเข้าจริงเขายืนยันว่าเจ้าสายของเขาคือคนหาดเจ้าซึ่งไปไปมาๆระหว่างหาดเจ้ากับที่ที่เราปล้นพูดจามีเหตุผลมีหลักฐานฉันก็เลยต้องเอออวยไปกับเขาแล้วเราก็มีการซ้อมยิงปืนกันปรากฏความลืมตัวของฉันซึ่งมีเจตนาอีกอย่างหนึ่งคือหวังจะให้ลูกน้องวางใจว่ามีคนแม่นปืนไปด้วยทุกคนก็จะใจเย็นฉันเลยแสดงฝีมือปืนเหนือกว่าเขาอันนี้เองทำให้เขาโกรธมากแต่ฉันก็เสียใจช่วยอะไรไม่ได้ทำลงไปแล้วแต่กระนั้นก็พยายามปรับความเข้าใจกันโดยฉันสัญญาว่าเมื่อปล้นได้เงินมาจะขอเงินเขาสักก้อนมากน้อยเท่าไหร่ไม่ว่าแล้วจะไปสามร้อยยอดโดยไม่บอกเล่าเก้าสิบให้ใครรู้ทั้งนั้น ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนิวัฒน์ถามอย่างสงสัย เขาเป็นคนต้องการอย่างนั้นมันตรงกับใจฉันด้วยวันนั้นเขากินเหล้าเหมือนเป็นบ้าตอนนี้ลงเหล้าเข้าปากแล้วเตือนอะไรกันไม่ได้เลยเขาเกลี้ยงไปด้วยเมื่อได้เลิกฉันว่าอย่าเอามันไปเลยไอ้เกลี้ยงเป็นคนขี้ขลาดนึกกลัวอะไรขึ้นมานิดหน่อยเป็นอยากเหล้าหิวฝิ่นติดหมัดขึ้นมาทันทีแต่เขากลับว่าฉันต่างๆนานาและยืนยันว่าเอาคนขลาดไปหัดได้ยินเสียงปืนเป็นประทัดมันจะกล้าขึ้นในวันหนึ่งฉันก็หมดทางจะเถียง สิงห์มันห้ามอย่างนี้เสมอกำนันพลอยพึมพำอย่างสลดใจ ต่อให้เทพยดาฟ้าดินก็เอาเขาไม่อยู่เขาให้ปืนเกลี้ยงกระบอกหนึ่งไอ้ฉันก็ไม่ทันดูว่าเป็นปืนอะไรได้แต่ถามว่าเกลี้ยงยิงปืนอย่างนั้นได้ไหมดูกระสุนดีหรือยังดูเข็มแทงชนวนดีหรือยังไอ้เกลี้ยงก็แสดงตัวเป็นผู้วิเศษชำนาญไม่เชื่ออย่างนั้นไม่เชื่ออย่างนี้เพราะตอนซ้อมยิงมันยิงทีไรหลับตาทุกทีไม่ผิดกับหามเอาคนเจ็บไปรบกับเขาลังแต่จะทำให้เราห่วงหน้าพะวงหลังแต่ไม่มีใครขัดใจเขาได้แล้วเราก็ยกกันไปตอนนี้ขอรวบรัดเลยแต่ขอกล่าวอะไรอีกนิดหนึ่งเพื่อเป็นพยานว่าฉันได้แอบไปตักเตือนพวกเราทุกคนไม่ให้กินเหล้าขอให้นึกถึงตัวเองให้มากๆเจ้าทรัพย์เป็นคนฐานะดีขายของได้เงินสดมาใหม่ๆก็ต้องนอนกอดปืนและนอนไม่หลับด้วยจนกว่าจะเอาเงินไปฝากออมสินแล้วและคนในบ้านก็ต้องระแวงระวัยกำนันไม่เชื่อเรียกทุกคนมาถามและทุกคนก็เชื่อฉันเขาว่าฉันคิดรอบคอบทีนี้ก็ยกไปก็แยกกันเป็นสามหมู่ทยอยกันไปฉันให้ปานไปพร้อมเราแต่สิงให้ปานล่วงหน้าไปก่อนเพื่อดูลาดเราให้แน่แล้วนัดพบกันบอกตรงๆเรื่องสายเราถึงเวลาทำงานต้องคุมตัวมันแจทั้งสิงก็มีสินบนนำจับด้วยแต่สิงกลับปล่อยเสือเข้าป่าครั้นพอถึงเวลานัดเจ้าปานก็มาบอกว่าทุกอย่างเรียบร้อยเราก็แบ่งกันเป็นสามกองกองหนึ่งเข้าด้านหน้าฝ่ายเราเข้าทางด้านข้างเรือนอีกกองให้เข้าทางคอกควายพอได้เวลาฝ่ายเราจะเข้าโจมตีก็มีฉันเกลี้ยงสิงปานฉันสั่งให้ปานอยู่กลางสิงนำไอ้เกลี้ยงอยู่หลังสุดระวังมันเตลิดแต่ถ้าหนีรอดก็ไม่แยแสโดยไม่หวังอะไรจากมัน ระหว่างทางที่เดินไปฉันก็สงสัยขึ้นมาทันทีเพราะทางเดินเป็นทางที่ฟันต้นไม้ไว้ใหม่ๆบางกิ่งยังหักคาต้นอยู่ดูมันทำกันลวกๆฉันก็กระซิบบอกสิงห์แล้วว่าระวังให้ดีมีอะไรผิดสังเกตหลายอย่างกำนันทราบไหมสิงห์มันด่าว่ายังไงมันว่าเองยังไง มันว่ามึงดีแต่แม่นปืนแต่ขี้ขลาดยิ่งกว่าลูกหมาซะอีก เรียมพูดเหมือนสมน้ำหน้าคนที่ตายไปแล้ว เวรของมันคนชะตาขาดเห็นผิดเป็นชอบไปหมดทุกอย่าง แล้วไงต่อ ก็พอกล่าวว่าทุกคนอยู่ในที่ที่ทำการได้แล้วสิงห์มันก็ยิงปืนให้สัญญาณเรียกไอ้เสือบุกทันใดนั้นเองไอ้ปานก็ร้องแซมขึ้นมาว่าพวกเราบุกเสือปานอยู่ทางนี้ขอนำทัพบ้างอ้าวไอ้ชิบหายร้องออกมาทำไมนิวัฒน์ถามเสียงลั่นด้วยความตื่นเต้น หักหลังแน่ถ้าอย่างนั้นกำนันพลอยว่าแฝงเล่าต่อและทันใดนั้นไฟฉายก็กลาดทั่วไปหมดเป็นไฟฉายตำรวจแล้วทำไมถึงรู้ฉันเจอมาแล้วเกือบเอาชีวิตไม่รอดมาสองสามคราลำไฟฉายมันใหญ่ผิดปกติเขียวเข้มแรงจัดซ้ำยังมีเสียงประกาศเครื่องขยายเสียงประกาศว่าเจ้าหน้าที่ล้อมไว้หมดวางอาวุธให้จับกุมมิฉะนั้นจะตายหมดพอสิ้นเสียงตำรวจไอ้ปานก็ร้องประกาศว่าเสือปานนำทัพบุกร่วมเสือสิงห์อย่ากลัวเลยลูกไม้ทั้งนั้นทำไมมันแหกปากอย่างนั้นหนอกำนันพลอยพูดอย่างลืมตัวลูกสาวอธิบายอย่างชาญฉลาด มันร้องอย่างนั้นให้รู้สิว่ามันอยู่ที่นั่นพร้อมสิงห์ตำรวจจะได้ไม่ต้องยิงสุ่มสี่สุ่มห้าให้มันพลอยตายโหง นิวัฒน์หันมาถามแล้วไงต่อก็ตอนนี้แหละที่ฉันได้ยินเสียงแชะไล่เกลี้ยงก็แจ้วก่อนคนอื่นหมดสิงห์ก็รู้ทันทีว่าไอ้ปานหักหลังเขาหันขวับเขาหายปานเป็นคนแรกแล้วร้องว่ามึงหักหลังกูแล้วก็ยิงไอ้ปานกลิ้งไอ้ปานมันก็ประกาศว่าถูกยิงแล้วไอ้สิงห์ยิงกูฉันก็เลยซ้ำเขาให้อีกนัดหนึ่งก็พอดีตำรวจกราดไฟฉายเข้าเต็มตัวแล้วยิงกราดมาเรากับพายุสิงห์โดนเข้าที่ขากับไหล่ขวาปืนหล่นตัวโงนเงนฉันเลยกระชากให้เขาล้มแล้วบอกว่าบุกต่อไปไม่ได้แล้วเราสองคนก็กลิ้งตัวไปตามพุ่มไม้หนากระทั่งหล่นลงไปในคูน้ำแห้งกระสุนก็ผ่านหัวไปพอดีพวกเราก็ยิงสู้อย่างหูดับตับไหม้แล้วลุกเข้ามาฉันก็ไม่กล้าร้องสั่งให้ถอยตอนนี้เองสิงห์โดนปืนที่ไหนบ้างฉันก็ไม่รู้รู้แต่ว่ายังไม่ตายเลยลากจากขอบคูกระเสือกกระสนประคองกันไปคราวนี้เองที่สิงห์เขาสำนึกเรียกฉันว่าพี่ขอโทษฉันเราว่าถ้าเชื่อคงไม่อายุสั้นขอให้พี่ตัดหัวไปเถอะอย่าได้อายไปถึงท่านกำนันเลยเพราะจะได้ชื่อว่าเสือสิงห์หลานกำนันพลอยตายโดยปืนตำรวจด้วยความโง่ กำนันพลอยน้ำตาไหลพึมพำด้วยเสียงอันแหบแห้งสะอื้น โถไอ้สิงห์มึงตายเพราะฤทธิ์ห้ามแท้ๆกูเสียดายมึงนักให้มึงได้ทุกอย่างแต่ความฉลาดรอบคอบมึงไม่ได้เอาไปจากกูเลย แล้วแกทำอย่างไรเรียมถามเสียงสั่นฉันเหรอฉันก็ทำอย่างที่เขาสั่งไม่ได้ดอกฉันยิงคนได้แต่ยิงคนบาดเจ็บไม่ได้ยิงพวกเดียวกันไม่ได้เราลากถูลู่ถูกังจนถึงบ้านตอนนั้นเขาพูดอะไรไม่ได้แล้วแล้วสิงห์ก็ตายตายต่อหน้าพวกเราหลายคนแล้วชุมก็แตก เอ็งหมายความว่ายังไง ก็หมายความว่าสิงตายทุกคนก็เตลิดฉันฝังศพสิงด้วยมือฉันเองเห็นไหมท่านกำนันคนเหล่านั้นคือกาฝากสิงไว้ใจคนมากเกินไปไม่มีใครแยแสศพแม้จะเสียเวลาสักประเดี๋ยวเดียวเอาศพลงหลุมก็ไม่ได้ไม่มีใครสนใจช่วยไม่ให้เจ้าหน้าที่ได้ร่องรอยเลย หนีเรียบเลยเหรอนิวัฒน์ศักดิ์เรียบแม้แต่ไอ้เกลี้ยงก็ไม่เห็นหน้าฉันเจอมันจะไม่ขอทำอะไรเลยนอกจากขอเตะสักทีเตะให้ชื่นใจแล้วจะอโหสิกัน แฝงหยุดไปครู่หนึ่งแล้วเอามือล้วงลงไปในกระเป๋าทุกคนมองตามแฝงดึงใส่สร้อยทองคำซึ่งคะเนได้ว่าหนักไม่น้อยกว่าห้าบาทพระเครื่องหลายองค์ห้อยเป็นพวง ของไอ้สิงห์พระกูแต่สร้อยมันเขาถอดให้ฉันขอให้นำมาฝากท่านกำนันฉันมาพบท่านกำนันวันนี้เพื่อเอาพระมาคืนแต่เรื่องสั่งคนไปตามฉันไม่อยากจะมาท่านกำนันทราบหรือเปล่าว่าไอ้คนที่ท่านกำนันสั่งให้ตามฉันนั้นมันหายสูญไปแล้วแฝงไอ้นั่นหนีเหรอไปแล้วมันบอกฉันว่ามันไม่อยู่หวังใครพึ่งไม่ได้สิงตายก็หมายถึงแผลแตกไง ทุย กำนันพลอยถมน้ำลายยังเจ็บใจแล้วรับพระมาพิจารณาดูซึ่งมีความจริงที่มีความระแวงว่าจะเป็นทองเก๊เสียมากกว่า ถูกต้องไหม แฝงถามด้วยเสียงบอกความไม่พอใจเพราะคาดความรู้สึกกำนันออก ถูกต้องแต่เอ แล้วเงยหน้าขึ้นมองหน้าแฝงอยู่ครู่หนึ่งเหมือนจะถามว่าทองคำก็หนักหลายบาทไฉนเจ้าไม่อมไปเสียแล้วเตลิดไปไหนตอนไหนอันแสนไกลทุกคนทายความรู้สึกของกำนันพลอยออกแล้วแกก็ถอนใจแหลงถามออกมาอย่างไม่เกรงใจว่า ความจริงมันก็มีค่าตั้งหลายพันบาทไงเองไม่เชิดไปซะ <laughs> แฝงหัวเราะสีหน้าแจ่มใสเอื้อมมือไปรินเหล้าเติมอีกกงหนึ่งขนาดเท่าความพอใจของเขา ก็น่าคิดแต่ฉันก็คิดอยู่เหมือนกันแต่ฉันเองเป็นโจรเพราะจำใจปล้นเขากินเพราะเริ่มต้นไม่ดีถ้ามีเงินแล้วก็ไม่อยากปล้นหรือขโมยใครทีนี้มันเหมือนคนมีชนักปักหลังอยู่คิดจะเป็นคนดีก็เป็นไม่ได้สักทีไปอยู่ที่ไหนตำรวจก็คอยกวนต้องคอยหลบซุ่มซ่อนอดอดอยากอยากท้ายที่สุดก็ทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกเพราะท้องเป็นเหตุได้คบคนชนิดที่ว่าเสือร้ายๆมามากจนไม่รู้ตัวสุดท้ายปลายโต่งตัวเองก็ถูกเขาเรียกว่าไอ้เสือเหมือนกัน <laughs> ว่าแล้วก็หัวเราะโยกตัวอยู่ไปมาเหมือนแรงเล่าย้อมอารมณ์ให้คลึกคลื้นและอาหารตาอันวิจิตรคือดวงหน้าของเรียมซึ่งตอนหลังๆทุกคราวที่ตาแลไปประสบตาเรียมก็จะเห็นแววเจ้าชู้เปี่ยมอยู่บนความวาววามเหี้ยมๆของเขา โจรหักหลังโจรกันก็วอดวายด้วยกันโจรปล้นโจรก็ทำนองเดียวกันฉันไม่อยากให้ใครมาตาหน้าหรือลับหลังว่าขโมยกระทั่งของพวกเดียวกันและอีกอย่างฉันไม่ค่อยศรัทธาพระเจ้าเท่าไหร่นักเพราะเรามันทำแต่ความผิดพระท่านจะมาช่วยโจรก็ดูกระไรอยู่ฉันคิดว่าฉันจะออกสามร้อยยอดเตลิดเปิดไปทางด่านสิงขอนแล้วข้ามแดนไปทีนี้จะรอดหรือไม่รอดก็อย่างหนึ่งปะหมอกเคราะห์ร้ายไปไหนไม่รอดกลับมาอาศัยถิ่นนี้ยังหนีร้อนมาพึ่งเย็นคนที่นี่คงมีแก่ใจเอ็นดูเพราะเห็นความซื่อของฉันแม้ไม่มากก็น้อย เข้าทีเรียมยิ้มมุมปากแล้วชายตามองยังฉับไวก็ประสานตาคู่นั้นที่รอรับอยู่แล้วที่จะสบด้วย ที่นี่ไม่เป็นภัยสำหรับคนไม่หักหลังใครหรอก เขายกมือไหว้หล่อนอย่างนับถือ ขอบใจแม่เลียมเพราะฉันคิดอย่างนั้นจึงต้องมาพบท่านกำนันตามที่สั่งไปแล้วเอาสร้อยนี้มาคืนแทนที่จะเชิดติดตัวไปด้วย เอ็งเป็นคนดีข้าเห็นแล้วอย่ากลัวไปเลยว่าข้าจะไม่ตอบแทนข้าจะให้รางวัลว่าแต่เอ็งตัดสินใจแน่แล้วเราว่าจะลงไปประจวบ ที่นี่ฉันไม่มีพวกพ้องเลยจนคนเดียวไอ้ที่อยู่ด้วยกันก็เห็นฤทธิ์เดชในทางไม่สู้คนล้วนแล้วแต่คิดเตลิดเอาตัวรอดไปเสียหมดขืนอยู่ไปก็ไม่มีช่องทางทำกินเห็นจะไม่แคล้วคุกตารางหรือไม่ก็โดนแบบสิงเข้าให้ นิวัฒน์ซึ่งเงียบงันอยู่ผงกหัวขึ้นตั้งตัวตรงเขามีความพอใจแฝงยิ่งขึ้นเป็นลำดับและบัดนี้เขาก็หมดความเคลือบแฝงใดๆทั้งปวงในข้อที่จะเชื่อว่าแฝงเป็นคนที่เขาควรเลี้ยงไว้เป็นเขี้ยวเล็บสืบต่อไป เท่าที่ฟังมาแต่ต้นทั้งสองฝ่ายเห็นได้ชัดว่าแฝงมีทั้งความฉลาดรอบคอบรู้จักใคร่ครวญและห้าวหาญมีความรักในมิตรซึ่งเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยาไม่ให้ใครดีเด่นกว่าใครคือสิงห์กระนั้นก็ยังทำตนเป็นเพื่อนร่วมตายสิงห์จนนาทีสุดท้ายหากใครมีบุญคุณต่อชายคนนี้สักหน่อยเขามิกตัญญูจนตัวตายหรือนิวัฒน์พอใจในความซื่อของแฝงที่เอาสร้อยคอและพระเครื่องที่มีค่าสูงมาคืนซึ่งฐานะคนอย่างเขาจะยักยอกไว้ที่ไหนจะมีใครรู้เห็นหรือถึงจะรู้เห็นเขาก็เปิดไปลิบลับแล้ว